สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ในเรื่องของการงาน ค่อนข้างจะมีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะคนที่มีอำนาจที่อยู่สูงกว่าเรา เขาจะให้ความเมตตา ให้ความช่วยเหลือเราเป็นพิเศษเลยค่ะ จำไว้ว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องของการงาน ก็ให้เข้าหาผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าเราเจ้านายเรา ส่วนใครที่ทำธุรกิจมีหุ้นส่วน มีการลงทุน ช่วงนี้ก็อาจจะมีการปันผลแบ่งผลประโยชน์กัน การเงินอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อาจจะต้องพยายามหาช่องทางการเงิน หาช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆ พยายามศึกษาหาความรู้ ดูจากคนรอบข้าง สอบถามจากผู้รู้ คนที่เขามีประสบการณ์ หรือคนที่เขาประสบความสำเร็จ มันจะทำให้คุณสามารถเห็นจุดอ่อนของคุณได้ และนำมันมาพัฒนาแก้ไขต่อยอดสิ่งต่างๆได้ค่ะ เรื่องของความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะได้เจอใครบางคนที่อายุค่อนข้างห่างจากเรา เราจะได้เจอกันครั้งนี้ ก็อาจจะมีความไม่พร้อมกันอยู่ อาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่าง ที่ยังไม่เอื้ออำนวยเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นก็ให้คุยกันไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งรีบร้อนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ดูแล take care กันดีนะคะ ถ้ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เจ็บป่วยไข้ไม่สบาย อีกฝ่ายหนึ่งก็พร้อมที่จะดูแลและอยู่เคียงข้าง มีความสามัคคีกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันค่ะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ระวังในเรื่องของความคิดความเครียด อารมณ์ที่อาจจะขึ้นขึ้นลงลงได้ง่าย โมโหง่ายหงุดหงิดง่าย ให้จัดการอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภ ถ้าใครอยากจะส่งเสริมดวงในด้านนี้นะคะ แนะนำว่าให้ไปปล่อยนกปล่อยปลาไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ สร้างบุญกุศลด้วยการให้ชีวิตเป็นทาน แล้วชีวิตคุณจะพบเจอแต่สิ่งดีๆแน่นอนค่ะ